ตัวนี้บอกเลยว่าเอาใจสายซิ่งวัยรุ่นชอบแน่ๆกำลังนิยมกันเลยนะครับ เป็น Honda City โฉมปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า i-VTEC สีดำเงาดุมากๆนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีของแต่งนะฮะ จะเป็นแม็กเวสปอร์ตตัวนี้ลายสวยมากโช้คสตรัทปรับเกลียวนะฮะ แล้วก็ต้องบอกตัวนี้เป็นรถปีใหม่มาก ภายในสวยๆเลยนะฮะ ภายนอกก็เดิมภายในก็เดิมนะฮะ แล้วตัวนี้ที่สำคัญคือมันได้เป็นเกียร์ธรรมดาขับมันมากๆ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ไม่ติดแก๊สด้วยนะฮะ ข้างหลังก็จะมาพร้อมของแต่งสปอยเลอร์หลังตัวนี้เป็นทรงที่มาจากโรงงานเลย มีไฟเบรกด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยท่อซิ่ง เครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรมาเลยนะครับ รถเจ้าของเดียวมือเดียวด้วยนะครับ ขอแจ้งโปรโมชั่นของร้าน CheerAuto นิดนึงนะฮะ ตอนนี้ของเรานะครับ มีบริการวิ่งเซ็นสัญญาให้ลูกค้า และในกรณีที่รถผ่านแล้ว เราก็มีวิ่งส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทย ซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าประวัติดี แล้วก็ของเรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ฟรีประกันภัย มีบริการหลังการขายด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถกับทางร้าน CheerAuto ของเราได้นะครับ เพราะว่าของเรารับประกันให้ลูกค้ารถเนี่ยไม่มีชนหนัก ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีเปลี่ยนสีนะครับ รถของเรามีเล่มทะเบียนทุกคันนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมแมนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน CheerAuto เหมือนเดิมนะฮะ ก็วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็น Honda City นะครับโฉมปี สองพันสิบแปด ตัวนี้บอกเลยว่าเอาใจสายซิ่งเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า i-VTEC ตัวนี้สีดำเงาดุมากๆนะฮะ แล้วก็มีของแต่งนะฮะ อันดับแรกเลยก็ตัวนี้จะเป็น แม็กเวสปอร์ต ตัวนี้ลายสวยมากนะครับ อ่า โช้คเนี่ยก็จะเป็นโช้คสตรัทปรับเกลียวนะฮะ ต้องบอกเลยว่าลายนี้วัยรุ่นชอบแน่ๆนะฮะ ตัวนี้กำลังนิยมกันเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกตัวนี้เป็นรถปีใหม่มาก นี่เลย ภายในสวยๆเลยนะฮะ ภายในต้องบอกว่าเดิมทุกอย่างนะฮะ ภายนอกก็เดิมภายในก็เดิมนะฮะ แล้วตัวนี้ที่สำคัญคือมันได้เป็นเกียร์ธรรมดาขับมันมากๆ แล้วก็เดี๋ยวผมขอแจ้งโปรโมชั่นของร้าน CheerAuto นิดนึงนะฮะ ตอนนี้ของเรามีบริการวิ่งเซ็นสัญญาให้ลูกค้าทั่วประเทศนะฮะ และในกรณีที่รถผ่านแล้ว เราก็มีวิ่งส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยแต่เข้าตัวรถตัวนี้ก่อนเลยนะฮะ ก็ตัวนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น อี ยี่สิบ อี แปดห้า โซฮอลเก้าหนึ่ง โซฮอลเก้าห้า ตัวนี้เติมได้หมดเลยนะครับ เชื้อเพลิงทางเลือกเยอะมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ไม่ติดแก๊สด้วยนะฮะ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะมาพร้อมของแต่งสปอยเลอร์หลังนะฮะ ตัวนี้เป็นทรงที่มาจากโรงงานเลยนะครับ มีไฟเบรกด้วยนะฮะ อ่า แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอย แล้วก็จะมีท่อซิ่ง เสียงเพราะมากๆนะครับ คันนี้ แต่เครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าเครื่องยนต์เดิมนะครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรมาเลยนะครับ แล้วก็รถคันนี้ทะเบียนกรุงเทพ รถเจ้าของเดียวมือเดียวด้วยนะครับ นี่เลย ภายในสวยๆเลยนะฮะ อ่า อันนี้นะครับเป็นยางอะไหล่รุ่นใหม่เขาเรียกว่ายางเดฟ แล้วก็ท้ายเนี่ยสวยๆเลยนะฮะ ซีลเดิมครบหมดนะครับเพื่อนๆ สวยจริงๆฮะ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าประวัติดี แล้วก็ของเรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุ จุดเจ็ดเก้า ฟรีประกันภัย แล้วก็มีบริการหลังการขายด้วยนะฮะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราสามารถวิ่งไปหาท่านได้ถึงที่เลยนะครับ ซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถกับทางร้าน CheerAuto ของเราได้นะครับ เพราะว่าของเรามีรับประกันให้ลูกค้ารถเนี่ยไม่มีชนหนัก ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีเปลี่ยนสีนะครับ และที่สำคัญลูกค้าจะซื้อเงินสดก็ได้ หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ รถของเรามีเล่มทะเบียนทุกคันนะฮะ อยากจัดไฟแนนซ์ก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ อยากซื้อสดเราก็มีราคาพิเศษให้อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดและจุดจ่ายตังค์ก่อนนะฮะ อ่า อันนี้คือจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ เม็ดอาร์คนะฮะ อันนี้ให้ดูเบื้องต้นจุดจ่ายตังค์อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามันไม่มีเม็ดอาร์คแบบนี้แสดงว่ารถไม่เดิมแล้วซื้อรถกับเรานะครับ สบายใจได้ เพราะว่าเราเน้นรถสวยนะครับ สภาพเกรด A เท่านั้นนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมในห้องเครื่องต่อเลยนะครับ โอเคนะฮะ นี่เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับ ชมในห้องเครื่องต่อเลยนะฮะ นี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือรอบเดินเบาปกติของเครื่องนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน รอบไม่เกินนี้นะฮะ สวยมากๆ รถเนี่ยเครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับ ซุ้มซ้ายขวาสวยหมดนะฮะ คานหน้าเดิมหมดนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่หารถสวยราคาไม่แพงแถมคันนี้ปีใหม่มากๆ ปี สองพันสิบแปด นะฮะ ผมก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ Honda City เพราะว่า Honda เนี่ยเป็นแบรนด์หลักของบ้านเราอยู่แล้วนะฮะ เวลาเราขายต่อราคาขายต่อก็ตกค่อนข้างน้อยนะฮะ Toyota Honda Isuzu สามแบรนด์นี้นะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากมาดูรถนะครับที่ร้านของ CheerAuto นะครับของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกอยู่ติดถนนเลยนะฮะ เปิด แปดโมงครึ่งนะครับถึง หกโมงครึ่งทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ หรือจะติดตามเราช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับ หรือจะเข้ามาที่ร้านหรือจะติดต่อสายตรงหาผมก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สาม หนึ่ง นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะฮะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ